สลับยางแล้วดีอย่างไรวันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับวันนี้เราพามาดูเคสสลับยางนะครับก็กรณีที่เปลี่ยนยางกับเรานะครับสี่เส้นเนาะเราสลับยางให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ อันนี้จากหน้าลงหลังมาใช่ไหมบัส อ่าโอเค ข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือเราจะได้ดูสภาพยางเนาะเวลาที่ช่างกลิ้งไปถ้ามีตะปูมีอะไรเราก็จะเห็นเนาะ กับข้อดีข้อที่สองก็คือยางนะครับเอ่อต้องบอกว่ายางหน้ากับยางหลังเนี่ย จะมีการสึกหรอที่ไม่เท่ากันนะครับเนาะเราก็จะได้ ถ้าเกิดเราสลับยางเนี่ยก็จะทำให้มันสึกหรอเท่าๆกันเนาะ นี่ได้อย่างคันนี้เนาะเราก็จะได้เห็นสภาพยางโดยทั่วไปนะครับก็จะเห็นได้ว่า ดอกก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันเนาะ เท่าที่ดูเนี่ยตัวรถอันนี้น่าจะต้องตั้งศูนย์ใหม่เลยนะครับอ่าเราก็จะได้สามารถ เอ่อเช็คพวกช่วงล่างเขาไปได้ด้วยนะครับ นอกจากเรื่องยางเรายังเช็คเรื่องของระบบอื่นๆได้นะครับเช่นระบบเบรกนะครับไหนๆถอดล้อมาแล้วเนาะเราก็สามารถเช็คพวกจานเบรกผ้าเบรกได้นะครับ นะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เปลี่ยนยางกับเราไปเนาะก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์สลับยางที่ร้านฟรีนะครับเราจะมีแท็กสลับยางให้นะครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ